สวัสดีครับสำหรับวันนี้เกษตรอินทรีย์ดินดีกับลุงแดงนะครับ จะมาเตือนภัยสายเพจของพวกเรานะครับ ก็พอดี ลุงแดงได้สั่งซื้อไอ้เจ้าต้นมะนาวมานะครับ เนี่ยนะครับเป็นมะนาวสั่งมา10 กิ่ง ก็ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ แต่ว่า มัน ดูสภาพนะครับ มันจะเหลืองหมดแล้ว ลักษณะเนี้ย จะเป็นลักษณะเนี้ย แล้วก็ไม่มีรากเลย นะครับ เป็นกิ่งตอน นี่กิ่งหนึ่ง เนี่ยนะครับ ดูได้ จะเห็นว่าไม่มีรากเลย แต่เส้นเดียว เนี่ย อันนี้ลุงแดงสั่งมา10 กิ่ง ก็ จะต้องมาทำการ ฟื้นฟูเขาก็คือเอามาใส่ถุงปักชำไว้ก่อนเผื่อ ว่า จะรอดแล้วก็ฟื้นขึ้นมา ก็เตือนพวกเราว่า ก็ควรจะซื้อในเพจที่ มีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ดูดี นะครับลุงแดงเคยสั่งต้นยำเบอรี่มาเหมือนกัน นะครับ ครั้งหนึ่งปักมาต้นหนึ่งรวมค่าก็ส่งแล้วก็200 กว่าบาทนะครับกับเอาต้นมาดันส่งมาให้ลุงแดงนะครับ ก็เจ็บช้ำน้ำใจมา2 ครั้งแล้ว ก็เลยอยากออกมาเตือนพวกเรา แต่ลุงแดงก็ไม่ได้ห้ามใครนะครับ ว่าอย่าไปซื้อในเพจนะครับ บางเพจเขาก็ดีนะครับ มีความซื่อสัตย์กับลูกค้า แต่บางเพจก็จะเป็นลักษณะที่ลุงแดงเจอทั้ง2เพจ2 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นแบบเนี้ย มันเสียความรู้สึกนะครับ ก็มาเตือนพวกเรานะครับ ว่า ควรจะดูหน้าเพจที่ดีและมีมาตรฐานนะครับ มีการรับรองอะไรต่างๆนะครับ ไม่งั้นก็จะเจอความเจ็บช้ำน้ำใจเหมือนลุงแดงเนี่ยครับ ดูเนี่ย แกะแตะหน่อยใบหลุดแล้วเนี่ย นะครับ ก็สำหรับวันนี้ เตือนภัยนะครับ หน้าเพจ ก็ ขอยุติไว้แค่นี้ครับสำหรับเกษตรอินทรีย์ดินดีกับลุงแดงนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ